สำหรับใครที่ต้องการเติมเหรียญแมวนะครับผมอยากได้กระเป๋าแมวที่ผมใส่อยู่นะฮะอยากได้ชุดแฟชั่นสวยๆนะครับหรือว่าอยากเติมเกมอื่นเกมมือถือก็แนะนำเป็นร้าน Power Pay นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยต้องที่นี่ที่เดียวนะครับผมหมุนทำไมวะ ตอนนี้นะครับก็มีข่าวอัปเดตมาว่า อี พี สี่กำลังจะมาแล้วนะครับสำหรับหลายๆคนก็คงจะเตรียมของเตรียมมาที่จะไปตีมอนใน patch สี่จุดศูนย์ แล้วส่วนผมก็จะไปตีบวกนะครับวันนี้เราจะมาตีบวกกันเป็นทางด้านฝั่งของกรที่เรียกว่าเสื้อคลุมนะฮะเห็นเขาว่าเสื้อคลุมนี้ตีติดยากนะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาจะตีกันดีกว่าอันนี้นะฮะ คือเป็นเสื้อคลุมที่กัน damage นะครับถ้าครับอัพอัพขั้นนี้ก็คือมันจะโหดมากเราจะตีให้ได้บวกสิบกันในงบ ห้า เอ็ม ดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ ห้า เอ็ม ก็เงินผมห้ามเงินผมห้ามเหลือต่ำกว่า สิบสอง เอ็ม นะฮะเรามาดูกันเดี๋ยวเราเริ่มสักห้าตัวก่อนแล้วกันนะฮะ เอา เกินมาตัวหนึ่งครับโอเคไม่เป็นไรนะฮะก็ห้าหกตัวนี่แหละนะครับไปเราไปตีกันดีกว่าขอเลือกเป็นเมืองพอละกันนะฮะ มีทั้งหมดหกอันนะฮะอีลูรู้สึกอีลูตอนนี้ผมจะขาดแคลนมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้ตีเดี๋ยวมันเสียเวลาครับคนดูรอนานไป
敵な作素敵な作品だ。
นะฮะ สมาคมตีบวกกำลังต้อนรับผมอยู่นะฮะ แต่ถามว่าผมกลัวไหมอะกลัวมันก็ไม่ใช่ผมดิวะ
おお。
ไงผมบอกแล้วสมาคมตีบวกกำลังต้อนรับผมอยู่นะครับต้อนรับแรงไปนะต้อนรับแรงไปนะเล่นแรงไปนะบางทีอ่ะ
見ろ、なんて素敵な作な作。
โอ้ ไอ้คือแม่งคือขอบวกหกยังไม่ได้เลยตอนนี้สมาคมตีบวกเริ่มต้อนรับผมแล้วนะครับเริ่มแล้วนะฮะเริ่มมา
敵な作な作。
เฮ้ย ว่าซื้อไอ้ที่นี่มัน หรือว่าผ้าคลุมนี้มันจะเป็นเหมือนผ้าคลุมแบบเสื้อพีทนะครับคือมันเป็นของสวมใส่ที่เกี่ยวกับพีทนะฮะแล้วทีนี้ผมมองว่าแบบ เฮ้ยเดี๋ยวนะลูกผมอะ ลูกผมอยู่ไหนอะ เฮ้ย นี่ผมไม่ได้เอาลูกผมออกมาเหรอเนี่ยโอ้โห
鎧よりも硬いもの。それは守ってくれる仲間たちだ。
ครบแล้วผมว่าผมว่าผมขาดอะไร ที่พึ่งทางใจผม
素敵な作品だ。見ろ。なんて素敵な作品だ。見ろ。なんて素敵な作品だ。おお。
เฮ้ย
ああ。
บวกเก้าไป ก็เฮียแล้ว บวกหกไป เอาเท่าที่เอา การจะบอกว่าบวกเท่าอีรูที่มี คือมันไม่ให้ผมเลยว่ะ คอนก็แดงมันจะไปแรงได้ไง เดี๋ยวขอไปซื้ออีรูเพิ่มก่อนนะครับ
市場は常に変化しているね。鎧よりも硬いもの。それは守ってくれる仲間たちだ。
ไปต่อครับ อันนี้น่าจะมาไกล
見ろ。なんて素敵な作品だ。
เออ
見ろ。
ดูดีดูดี
なんて素敵な作品だ。
<laughs> คำว่าบวกเจ็ดคืออะไรอะครับ คือผมยังไม่เห็นบวกเจ็ด
鎧よりも硬いもの。
อันไหนคือมันอันไกลสุดของผมวะเนี่ย <laughs> อันนี้น่าจะไกลสุดหรือเปล่าครับ ไป ไปไว้เพื่อน ขอทับบวกเจ็ดไปเพื่อน
見ろ。なんて素敵な作品だ。
เฮ้ยผม ผมว่าเมืองนี้มันแปลกๆว่ะเดี๋ยวผมไปอเดบารันดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่ที่อเดบารันแล้วนะฮะ หลังจากที่ผมผิดหวังกับ เอ บี ซี ตีบวกที่ผ่อนมาก
今度こそ成功させてみせる。
แล้วผมผมผิดหวังกับผ้าคลุมผมด้วย ไปต่อครับ มันจะไม่มาบวกเจ็ดเลยเหรอวะ
見ろ。なんて素敵な作品だ。
ผมว่าผมขอใช้สูตรก่อนดีกว่านะครับเฮ้ยเนี่ยสูตรผมคือต้องเตะแมวทิ้งก่อนนะครับ แมวเนี่ยมันเป็นตัว
鎧よりも硬いもの。
กาลกินีนะฮะ
それは守ってくれる仲間たちだ。
เนี่ยดูนะไม่มีแมวปุ๊บอย่างบวกเจ็ดเป็นอย่างต่ำ
見ろ。なんて素敵な作品だ。
ผมว่าแมวไม่เกี่ยวแล้ว ไป อันนี้ไปต่อเพื่อน ห้ามา
見ろ。
หก
なんて素敵な作品だ。
ซ่อมมา ห้า
見ろ。
ขอเจ็ดได้ปะ
なんて素敵な作品だ。
เฮ้ยผมโดน เอ็น พี ซี เล่นเข้าไปแล้ว อันนี้น่าจะไปไกลสุดนะครับ ดูจากทรงแล้ว น่าจะไปทักบวกเจ็ด
見ろ。なんて素敵な作品だ。
เจ็ดมา เออ
見ろ。
แปดมา
なんて素敵な作品だ。
เก้า
見ろ。
สิบ
なんて素敵な作品だ。
เกือบแล้ว เกือบแล้วมึง โอเคครับ ผมว่า เฉย จริงๆ ตามหลักสูตรคือเราต้องตีนี้ก่อนนะครับ เพราะมันแบบไปไกลสุดแล้ว
素敵な素敵な素敵な作品だ。見ろ。なんて素敵な作品だ。
บวกหกแตกว่ะ คือในอีรูผมจะหมดแล้ว ไป ตอนนี้ก็ไปซื้ออีลูปลุกเสกมาแล้วนะครับ จากอาจารย์คง เอายืนผิดตู้ครับ
鎧よりも硬いもの。それは守ってくれる仲間たちだ。
เราตีนี้ก่อน
素敵な作品だ。おお！
อ่า ที่จะได้ที่บูชายันแล้วนะครับ ก็มาบูชายันบวกหกก่อน บวกหกนี่น่าจะมานะครับ เจ็ดไป ง่ายๆเลย ผมว่าอันนี้บูชายันแม่งเลยครับ เสียเวลานะฮะ เก้าสิบ สองที่ ไปขำ คนหัวเราะ มีความสุข มีความสุขไหมลูก ให้กินไอติมก่อน ให้กินไอติมก่อน เอาวันนี้ไป ไอติมห้าดาวลูก อร่อยไหมลูกพ่อ เอา ผมยังกินไม่เสร็จนะครับ อร่อยไหม อร่อยครับพ่อ อ่า ลูกผมอารมณ์ดีแล้ว
今度こそ成功させてみせる。
อารมณ์ดีแล้วก็ตีไปเลยครับผม ไม่ต้องซีเรียส กลับมาก่อน กลับมา สูตรไหล สูตรไหล กลับมาแปด ผมว่าจะถึงงบผมแล้ว อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งครับ เริ่มหมดความอดทนแล้ว คืออีกทีเดียวไม่ให้เหรอ เฮ้ย มันไม่ให้เหรอ เฮ้ย มันเกินไปแล้วนะ คุณ เอ็น พี ซี ครับ ผมตีบวกสิบ มันไม่ใช่เรื่องยากๆนะเฮ้ย ประวัติผมเสียหมดเลยเนี่ย คุณทำอย่างเงี้ย สนามบวกสิบห้าผม เฮ้ย สนามบวกสิบห้าผมอะครับ คุณจะรับผิดชอบผมยังไง ฮะ ผมเริ่มไหม้แล้วครับตอนนี้ ผมเริ่มไหม้แล้ว ไปเว้ย ไปสุด
見ろ。
มา
なんて素敵な作品だ。
วัดกันงัดต่องัดเลย ไป
เห็นเงาในตาฉันไหม เห็นเธออยู่ในนั้นไหม รู้ใจกันบ้างไหม
ก็สำหรับวันนี้ก็เสียงผมอาจจะเบาๆนะครับ ก็พอดีที่บ้านคนเยอะ <laughs> พูดดังไม่ได้ <laughs> มันไม่ติดว่ะทุกคน แล้วผมมีสโคปงบอ่ะ คือผมจะตีต่อก็ไม่ได้นะครับ ต้องไปเก็บตังค์ต่อแล้วว่ะ คือรายการนี้ผมว่ามันไม่ควรมีแล้วอะนะครับ ผมเริ่มรู้สึกเจ็บตัวและเจ๊งแล้ว มาตังค์มันหายฟรีๆอะครับ ผมเอาตังค์ไปแบบอัพอาวุธเพิ่ม damage ให้ตัวเองดีกว่าไหมอะ ทำไมผมต้องมาทำอะไรอย่างงี้วะนะครับผม ก็ฝากไว้ทุกคนด้วยนะครับ อยากรวยให้ค้าขาย อยากซื้อขายให้ตีบวกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
다라누비곰도 다샤 어기야 머리곰비 쥐오시라 어기야 어강교이 아우다롱 비니.
다른 시간 다른 눈으로 바라보던 세상은 지금 아릿한 꿈 되어 날 자유롭게 하네. 외로웠지. 혼자라는 두려운 새벽이 날 괴.